สวัสดีค่ะ เราจะมาดูวิธีการใช้งาน Chibi Gen Pro กันนะคะ อันดับแรกเนาะสำหรับ Chibi Gen Pro เนี่ยก็จะอยู่ที่แท็บทางด้านขวาตรงนี้นั่นเองนะ จะมีแท็บคำว่า Chibi Gen Pro อยู่นะคะ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันสอง เนาะ ในส่วนของ Base Model นะคะ จะมีให้เลือกอยู่ สี่ ตัวด้วยกันเนาะ ก็จะมี Simple Male Simple Female นะคะ มีเอ่อ Chibi ขนาดสัดส่วน สี่ เอช นะคะ Chibi ขนาดสัดส่วน สาม เอช เนาะ เรามาดูแต่ละอันนะคะ เราทำการเลือกนะคะในส่วนของโมเดลกันก่อนเนาะ จากนั้นก็ทำการ generate Chibi นะคะ ก็จะได้เป็นตัวละครในลักษณะแบบนี้ออกมาเนาะ แบบที่ สอง นะคะ นี่เลือกออกมานะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แบบที่ สาม นะคะนี่แบบที่ สี่ นะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นการ add นะคะ ในส่วนของโมเดลนะ เป็น base model นะคะ ที่เราจะทำการ add เข้ามาเนาะ ก็สามารถเลือกที่ตรงส่วนนี้ได้เลยนะ